ค่ะไว้ค่ะตอนนี้เจด้าก็มานั่งกินแล้วโอ๊ยอัด Socialcam เยอะแยะเวอร์เวิร์นมากวันนี้ของถูกมากแล้วก็คุ้มมากอ่ะ มาค่ะมาลองอ่ะ อืม ของถูกมากกินไหม กินไหมลูก อร่อย
กินด้วย หมีอ่ะหมีอยู่นู่นอ่ะ
กินกินกิน กินเร็วๆ
ถือไว้
นี่ค่ะคนสวยเขากินแบบนี้ แต่คนสวยกว่าเขากินแบบนี้ อยากบอกว่างานนี้ครบจริงๆมีถึงวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เท่านั้นวันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะอ่ะตัวอย่างไทยเลยค่ะ วันอาทิตย์23นะคะมีแค่นี้เท่านั้นปีละครั้งเท่านั้นนะคะโรงเรียนสันติราษฎร์เป็นเจ้าภาพเพชรยอดมงกุฎนะคะอย่าเริ่มมากันนะคะอย่าไปกินก่อนเดี๋ยวอีกอันนึง
อะไร
อีกอันนึงอีกอันนึง
อะไรอ่ะ
อะไรดีอันนี้ดีอันนี้เป็นบลูเบอร์รี่นะคะ สุดพลัง
ได้อะไรอ่ะ
บลูเบอร์รี่ อร่อย สุดพลังอร่อยมาก สุดพลังอร่อยเด็ดจริงๆใครไม่มาถือว่าพลาดงานนี้พลาด มากๆค่ะ
เหม็นปากใครวะ
นี่ ค่ะสงสัยวันนี้ก็คงจบคลิปแค่นี้แหละค่ะไม่มีอะไรมากอ่ะบ๊ายบายมานะคะอย่าลืมมา